สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เดินทางอีกแล้วพี่น้อง เดินทางไปอำเภอวารินนะคะ ทิวทัศน์ ใส่เบิ่งทิวทัศน์ข้างทาง ตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 5 ครึ่งนะ ตี 5 ครึ่ง คือมันคือแจ้งจ่างป่างแล้วพี่น้อง แจ้งจ่างป่างแล้วเนาะ ตี 5 ครึ่ง มื้อนี้มาทางอุโมงค์ ทางอุโมงค์พี่น้อง ลงไปแล้ว กล้องหล่น อันนี้แยกดงอู่ผึ้งเด้ แยกดงอู่ผึ้ง ถ้าเป็นคนอุบลรุ่นเก่าก็สิฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ว่านี่แยกนี่คือแยกดงอู่ผึ้ง ก็เฮ็ดอุโมงค์แล้วเด้พี่น้อง แยกดงอู่ผึ้งนี่ ทำอุโมงค์แล้ว เพื่อว่ารถจะบ่ได้ติดเนาะพี่น้องเนาะ รถจะบ่ได้ติด ก็บ่ติดอีหลีซุมื้อนี้ แต่ว่าสิไปติดทางในเมืองพุ้นล่ะ <laughs> อันนี้นอกเมืองเพิ่นก็เฮ็ด ปกติแยกดงอู่ผึ้งนี่เนาะ อู่ผึ้ง ภาษาไทย รถจะติดแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันมาได้หลายทาง สิไปทางศรีสะเกษ สิไปทางจังหวัดยโสธร ไปอำนาจเจริญ ก็ผ่านมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผ่านไปได้หลายจังหวัด มันออกไปได้หลายจังหวัดเลย จั่งว่ามันรถจะติดแน่ วันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศเช้าๆ ตื่นกันละบ่พี่น้อง นี่บ่ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ตื่นดึกได้เวียกหลาย ตื่นสายได้เวียกน้อย แม่นความเพิ่นเด้พี่น้องเนาะ ตื่นดึกนี่ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้หลายอย่างบัดเถาะ แต่ว่าตื่นสายนี่ก็คือเฮ็ดหยังก็บ่ทัน <laughs> ไปเฮ็ดงานก็สิบ่ทันหมู่ <laughs> คำว่าตื่นสาย ตื่นพอดีพองามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นดึกหลายก็งัวเงียว่านั่นเถาะ <laughs> ตื่นสายหลายก็บ่ทันนะ ตื่นพอดีพองามซะ บางคนนั่นดึกๆ เนาะ เพราะว่า ว่าจะโทรไปหาอยู่ แต่ว่าก็รอก่อน รอให้มันสายๆ เกรงใจ เขาโทรไปหาแต่เช้า เพิ่นก็ว่า โอ้ ข้อยตื่นแต่ดึกพุ้นเด้ เพิ่นว่า ข้อยตื่นตั้งแต่เหิงๆ ว่าซั่น โอ้ อันนี้ก็สะพานมูล สะพานเหล็ก เพิ่นเอิ้นสะพานแม่น้ำมูลน้อยเนาะ นี่ข้ามมาทางนี้ ไปทางเซ็นทรัล บ่ได้ไปทางหัวสนามบิน เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดถนนก็ไปยาก ก็เลยมาทางนี้ซะ ไปวารินนี่มันจะไปได้สามทางเลยพี่น้อง ไปทางหัวสนามบิน มาทางเซ็นทรัล หรือว่าจะไปเส้นกลางเมือง บางเทื่อหมอชนก็จะพาเลาะเส้นกลางเมือง มื้อนี้พาเลาะเส้นรอบเมือง ทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางดงภูผึ้ง อันนี้ก็มาทางเซ็นทรัลอุบลนะคะ อันนี้เพิ่นก็ลอกคลองตั๊ว นี่เพิ่นลอกคลองทางหน้าเซ็นทรัลเฮานี่ เพราะว่าน้ำจะบ่ไหล เพราะว่าถ้าฝนตกหลายมันน้ำจะบ่ไหลแฮง เพิ่นย้านน้ำท่วมเนาะ เพิ่นลอกคลองไว้ อากาศดีดีเนี่ย เพิ่นถ่ายรูปเอาทิวทัศน์เด้นะ อากาศแจ่มใสว่าซั่น <laughs> วันนี้อากาศแจ่มใส สงสัยฝนจะไม่ตก เพิ่นว่า แต่ว่าบ่แน่ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าฝนจะตกอยู่มื้อนี้ วันที่ 23 เนาะ แต่ว่าตอนเช้าๆ นี่คือท้องฟ้าโปร่ง ท้องฟ้าโปร่ง อากาศแจ่มใส นี่ละพี่น้อง ให้ชมบรรยากาศการเดินทางเนาะ การเดินทางจากฝั่งเมืองจะไปฝั่งวาริน นี่ยังบ่ทัน ตอนนี้ยังอยู่เขตฝั่งเมืองอยู่ ยังเขตฝั่งเมืองอยู่ เดี๋ยวข้ามสะพาน ข้ามสะพานหาดคูเดื่อไปนี่ก็จะเป็นฝั่งวาริน เบิ่งบรรยากาศข้างทาง ทิวทัศน์สวยงาม เบิ่งบรรยากาศอันต่างจังหวัดเฮาเนาะ ผู้เพิ่นอยู่อันกรุงเทพฯ กรุงไทยเพิ่นก็บ่เห็นป่าเห็นอันนี้ปานใด เพิ่นก็จะเห็นแต่ตึกแต่นั่นเนาะ เอาบรรยากาศสวยๆ มาให้ดู เอาบรรยากาศเมืองอุบลมาให้เบิ่ง <laughs> ลูกหลานพี่น้องเพิ่นอันไปทำงานอยู่บ่อนอื่นเนาะ ถ้าเพิ่นคิดฮอดบ้าน ก็จะให้เบิ่งบรรยากาศนี่ล่ะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งเนาะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง อุบลเฮา อุบลเป็นเมืองแม่น้ำสองสี ว่าเด้ มีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก่งมูล เว้าถืกบ่พี่น้อง <laughs> มีปลาแซ่บหลาย ปลาแซ่บหลาย ปลาหลายบัดเถาะ <laughs> เมืองอุบลเมืองคนงามว่าซั่น งามแต่ผู้งามแหละเนาะพี่น้องเนาะ ผู้บ่งามก็ธรรมดา ธรรมดา แต่ว่ามีน้ำใจงามนั่นแม่นอยู่ น้ำใจงาม คนอุบล น้ำใจดี คือสบายแท้ มาเช้าๆ นี่ รถลาก็บ่ติด สบายแฮง นี่ต่อไปจะข้ามสะพานแม่น้ำมูล สะพานตัวนี้เพิ่นเอิ้นสะพานหาดคูเดื่อเนาะพี่น้องเนาะ ขวามือเฮานี่ก็จะเป็นหาดคูเดื่อ หาดคูเดื่อนี่มีหยังว่าติ มี โอ้ เพิ่นขายกับข้าวเด้พี่น้อง มีซุ้มตาม เพิ่นเป็นซุ้มเป็นกระต๊อบ เพิ่นตามแม่น้ำมูลน่ะนะ เพิ่นขายกับข้าว อันนี้เป็นสะพาน สะพานแม่น้ำมูล ตรงหาดคูเดื่อนี่ ข้ามสะพานตัวนี้ก็จะไปฝั่งอำเภอวารินแหละพี่น้อง นี่จะสิ้นสุดเขตอำเภอเมืองนะคะ นี่ ถึงอำเภอวารินแล้ว เป็นจั่งใดพี่น้อง ตื่นกันละบ่ <laughs> หมอชนเว้าคุยนำมาได้ตื่นละบ่ มาตื่นมาชมบรรยากาศสวยๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ